ไป มันตามผมไม่เลิกเลย พี่ทำไม ดูไหมพี่ กินน้ำผมกำลังจะปิดคลิปอยู่เลยนะ มันยังตามผมไม่เลิกเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมกำลังจะปิดคลิปอยู่เลยพี่ ไป ดูมาเลยพี่น่ากลัวมากเดี๋ยวเดินทางข้างหน้านะ ไม่ได้ละ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่าครับพี่ซึ่งวันนี้นะผมก็มาคนเดียวเช่นเคยนะพี่ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่อยู่บ้านกันสักคนเลยแล้วก็ผมเนี่ยก็จะมาซุ่มดูจะระมัดระวังตัวให้มากๆเลยผมเนี่ยจะมาซุ่มดู ไอ้เจ้าตัวเมื่อเช้านะที่ผมเนี่ยได้เจอนะตัวอะไรไม่รู้แหละก็เขานะร้องไห้ฟูมฟามนะตามหาลูกเขานะพี่ ผมก็จะมาช่วยเป็นอีกแรงหนึ่งให้เขานะโดยการช่วยช่วยตามหาลูกเขานะช่วยดูนะพี่ว่าจะเจอลูกเขาหรือเปล่านะถ้าไม่เจอก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะก็ผมจะระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างมากนะพี่ๆก็อย่าว่ากันนะโอเคไหมพี่ก็ ก่อนไปรับชมรับฟังคลิปนี้ก็ฝากขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามให้กันด้วยนะไว้เราเนี่ยไปเจอกันในคลิปครับพี่ๆ โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินทางตามหาน้องนะ ก็ เปิดมาแล้วมันจะได้ยินเสียงคนเหยียบก้อนหินเลยนะพี่ เพิ่งเปิดมาก็เจอเลย ได้ยินเสียงเลยพี่ เดี๋ยวไปซุ่มในป่า เราจะเจออะไรหรือเปล่าพี่ พยายามระมัดระวังที่สุดเลยนะ ค่อยๆเดินนะ พยายามระมัดระวังเลยพี่ ฝั่งนี้นะมันน้องแกจะไม่อยู่นะพี่ เพราะฝั่งนี้นะลูกของเขาน่าจะไม่อยู่นะเพราะว่า มันเป็นป่ารกไปเลยนะพี่ข้างหน้านั่นก็ เป็นมันจะเป็นดงอะไรสักอย่างหมู่เลยไม่รู้ เดี๋ยวเราไปตามทางข้างล่างกันเลยดีกว่า ถ้าเราไปได้แล้วเราก็จะไปนะพี่ เราจะไปฝั่งกัน จะไปดูกันฝั่งนั้นต่อนะพี่ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะ ว่า จะระมัดระวังนะ ประมาณนี้ก็ เสียวหลังแตกนี่นะ ก็ค่อยๆเดินอย่างระมัดระวังไว้พี่ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเจอ ตัวน้องหรือเปล่านะ ถ้าเจอแล้วก็ จะเป็นข่าวดีกับผมมากๆนะ ถ้าไม่เจอก็ต้องขอบคุณพี่ทุกท่านจริงๆด้วย ผมว่าน่าจะไม่เจอน้องแล้วพี่ เพราะว่าก็เริ่มมืดแล้ว น้องนี่น่าจะโดนจับตัวไปแน่เลย เดินเดินเข้ามาเลยนะพี่ ค่อยๆเดินนะ เฮ้ยเฮ้ยใครอะพี่ เจอตัวคนก็ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้นะ น่ากลัวมาก เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะพี่ โหพี่ดูดิ มันใส่หน้ากากด้วย พี่ดู มันน่ากลัวมากเลย โอ้ยลมพัดฟู่เลยพี่ มันคือตัวอะไรอ่ะ นี่ ตัวอะไรพี่ผมไม่เคยเจอเลยนะ มันเหมือนคนนะแต่เหมือนมันใส่หน้ากากอะไรก็ไม่รู้นะแต่ดูหลอนเอามากๆเลย เห็นไหมพี่ ขออนุญาตแอบก่อนนะ มันจะเจอผมนะ เจอผมไปก่อน เห็นหรือเปล่าครับ โอ้ย มือสั่นเลยพี่ ตัวอะไรไม่รู้นะ น่ากลัวมาก ไม่กล้าเข้าหามันนะเจออย่างนี้ หลอนมากเลย หน้ากากมันนะน่ากลัวมากเลยนะ หรือว่าจะเป็นคนที่ จับตัวลูกของแกไปหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เฮ้ย มันจะได้ยินเสียงคนไหมพี่ มันจะได้ยินเสียงคนมาจากด้านนู้นอีกฝั่งนะ อันตรายพี่ ขอดูลาดลามไปก่อนนะ พี่ เฮ้ยมันจะทำอะไรของมันอะ เฮ้ยมันถืออะไรของมันนะ ที่มันมันหยิบอะไรไม่รู้นะพี่ เฮ้ย ทำอะไรเข้ามานะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเจอผมแล้วเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย น่ากลัวมากพี่ เฮ้ย น่ากลัวจริงพี่ ตัวอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย ใครครับ เก็บมาแล้ว พี่ผมกลัวมันมากเลยนะ โห ดูเนื้อแต่ว่าหน้ากากมันนะมันใส่แล้วดูน่าสยองขวัญมากเลยพี่ ใครเห็นในป่าก็บอกเลยว่ากลัวแน่ๆเลยพี่ โหน่ากลัวมาก เดี๋ยวนะถอยออกมาก่อนเลย พี่ดู ดูหน้ามันดูหน้ามัน ใครครับเนี่ย ไม่เดี๋ยวอย่าย้อนผมนะ เฮ้ย ไปเลย หรือมันเป็นเจ้าตัวนั้นหรือเปล่าที่จับตัว ลูกของไอ้ชายคนนั้นนะ เฮ้ย ใครครับมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวจริงๆนะตัวนี้เนี่ย บอกเลย ผมถ้าผมแบบ มามืดๆเจอแล้วผมนี่ร้องจากเลยนะ ผมบอกเลยใจไม่แข็งนี่ อย่ามาเลยพี่น่ากลัวมาก ถอยกันพี่ถอยกันถอยกัน น่ากลัวมากน่ากลัวมากเลยพี่ ตัวอะไรไม่รู้นะ แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่เหมือนคนนะพี่ ไป ไล่ผมกลับแล้วพี่ มันไม่รู้นะว่าผมจะมาทำอะไรนะ ไป ขอหินโยนส่วนกลับมา ลงไปนู่นเลยไปไปที่เดิม ไป มาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่แต่ว่ามันน่ากลัวจริงนะ ถอยกันเถอะ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ มันตามผมมาเนี่ยไก่เอาเข้าเรื่องนะ ใครครับเนี่ย เปิดหน้ากากได้ไหม หนูเวียนจะพลองคุยเสีย เขาไล่เขาอย่างเดียวเลยพี่ อย่าโยนนะอย่าโยน ลงไปเลยไป มาทำไม โอ้ยหลอนมาก พี่ดูดิ ผมบอกเลยนะถ้าเห็นอย่างนี้นี่ ตอนมืดๆนี่ใครๆก็กลัวแน่นอนครับ อืม ต้องใจแข็งจริงๆนะ ไม่งั้นนะหนีมันเพราะคันเพราะว่าเนี่ย ไป ไป เฮ้ยมันได้ยินเสียงเด็กนะ เสียงเด็กมาจากไหนไม่รู้นะ เฮ้ยมีเสียงมาด้วยพี่ ไอ้ นี่น่ากลัวมาก แต่มันเห็นได้ยังผมนะ ไป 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 อย่าตามมา ผมว่าน่าจะเป็นคนสติไม่ดีนะพี่ อยู่ก็มาไล่ตามกันแบบนี้นะ แต่ดูท่าทางมันไม่พอใจมากๆเลยดูท่ายิงของมัน มันเนี่ยโมโหผมนะที่ผมเอาหินโยนกลับมานะ แต่ผมก็ต้องแบบปกป้องตัวเองไงพี่ ตามนี้นะอัธยาศัยของมันเลยนะพี่ เขาไล่ผมกลับอย่างเดียวพี่ ที่ผมจะกลับมาก็จะถึงที่ที่ผมนำมาเปิดคลิปนะ ถึงมาได้แหละ ทำไมของมันอีกอะ เฮ้ยทำอะไร ไป ลงไปเลยไป ไม่ต้องมา ลงไป ลงไป เฮ้ย โอ้ย จ้องจ้องหินไล่ผมให้กลับไปอย่างเดียวเลยนะ จริงๆผมก็น่าจะต้องกลับจริงๆแล้วมันก็เริ่มมืดแล้วนะ แล้วตัวอะไรก็ไม่รู้นะพี่ ไล่ตามผมไม่เลิกเลยนะ หน้ามันน่าสยองมากพี่ ไว้มีโอกาสจะมาเอาคืนมันแน่นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนนุ้ยก็น้องน้ำมนต์มาเอาคืนนะแล้วก็ส่วนลูกของในพานเนี่ยเดี๋ยวช่วยตามหาเจอนะ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยตัวพี่ผมขอ อนุญาตเดินทางไปข้างหน้านะผมว่าไม่ไหวละ ไม่งั้นมันตามผมไม่เลิกแน่เลย ดูมันพี่ดูมัน แหมมันเห็นไรโยนผมไม่เลิกเลยนะ ไป ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมายังบ้านนะเพราะว่าปิดตัวตรงนั้นนะคือมันไม่ได้จริงๆนะมันตามเอาตามเอาอย่างเดียวเลยพี่ก็ ทำเอาผมเนี่ยก็แย่เลยนะ มันตามเอาเนี่ยไล่โยนผมเนี่ยทำผมเนี่ยเสียเหงื่อเยอะเลยพี่ก็ น้องคนนั้นเนี่ยผมได้ยังตามหาไม่เจอนะพี่ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้าผมว่างนะผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปตามหาน้องนะช่วยกันตามหาน้องนะหาให้เจอนะพี่ ไม่เจอน้องเนี่ยผมก็ไม่ยอมนะ เออ พี่ ว่าไปว่ามาเนี่ย เจ้าน้องกะเหรี่ยงคนนั้นเนี่ย เป็นไปได้นะพี่ น้องกะเหรี่ยงคนนั้นอาจจะเป็นลูกของ ไอ้เจ้า คนเมื่อเช้าที่ผมเห็นก็ได้นะพี่ เดี๋ยวไว้ยังไงเนี่ย เราไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่ผมจะสอบถามน้องเนี่ยให้ละเอียดนะไว้คลิปหน้าครับพี่ก็ใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามนะพี่ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ